โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับในวันนี้ก็มาอยู่ใน map Plants vs Brainrots นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับก็จะมี auto ทำอีเวนต์ใหม่นะครับก็จะเป็นอีเวนต์ art นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งสคริปต์ในนี้นะครับผมจะเป็นสคริปต์ของค่าย Speed Hub นะครับวันเสาร์อาทิตย์สามารถใช้งานได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องหาคีย์นะครับส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับเราต้องหาคีย์นั่นเองนะครับทุกคนหากมันให้หาคีย์นะครับท่านผู้ชมสามารถดูตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นะผมก็ได้ทำคลิปสอนหาคีย์ไว้แล้วนะครับก็สามารถไปรับชมกันได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าสคริปต์ตัวนี้มีเมนูอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของเมนูหลักเลยเนี่ยนะครับผมที่ผมจะมา showcase ท่านผู้ชมในวันนี้นะครับจะเป็นทางด้านของเมนู Art Event นั่นเองนะครับทุกคนท่านผู้ชมต้องเข้าประตูตรงนี้ไปนะครับแล้วก็จะเจอทางด้านของ Event Art นะครับผมหรือ Event วาดรูปนะครับผมศิลปะอะไรตรงนี้เลยนั่นเองนะครับโดยกิจกรรมตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับผมนำ Brainrot นะครับที่มันขึ้นป้ายประกาศตรงนี้นะครับมาให้มันนะครับเดี๋ยวเราก็จะสามารถได้รับของรางวัลอยู่ข้างล่างตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งสคริปต์ speed จะมีในส่วนของการ auto อัตโนมัตินั่นเองนะไปที่เมนูที่สามนะครับ Automatic นั่นเองนะทุกคนแล้วก็มาที่เมนูแรก Automation Art Event นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับส่ง Brainrot นะครับที่กิจกรรมมันต้องการนะครับแล้วก็กดเปิดไปนั่นเองนะครับหากเรามี Brainrot นะครับผมจะทำการส่งให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งความไวในการส่งเนี่ยก็ถือว่าไวมากๆนั่นเองนะครับทุกคนผมก็จะแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่เปิดขายตัวอัตโนมัติแบบนี้ไว้เนี่ยผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปิดนะเพราะว่าเราจะได้มี Brainrot นะครับเอามาใส่ตรงป้ายประกาศเยอะๆนั่นเองนะครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะไวนะครับและเมื่ออีเวนต์มันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมแบบเราเอาส่ง Brainrot ไปให้มันครบทุกตัวแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถกดไปที่ Auto Restart Event ได้นะครับมันจะทำการเริ่มอีเวนต์ใหม่ให้เรานั่นเองนะครับทุกคนก็ง่ายๆประมาณนี้แหละนะทุกคนมันก็จะมีหลอดบอกด้วยนะว่าอะไรตอนนี้เนี่ยเราทำอีเวนต์นะครับผมไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับหากเราทำครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เราน่าจะได้ของตามนี้นะทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ายังทำไม่เสร็จนะก็ขาดไอ้เจ้าปลาฉลามตัวนี้นะครับทุกคนแล้วก็ทางด้านของ Daily Reward ตัวนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถ auto ทำได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะมันจะเป็นกิจกรรมรายวันนะผมรับการ์ดนั่นเองนะครับก็กดไปที่เมนูที่สองนะครับผม Automation Daily Reward นั่นเองนะครับแล้วก็กดเปิดไปได้เลยนะครับหากเรามี Brainrot ในตัวนะครับผมที่มันต้องการเนี่ยนะครับมันจะวาร์ปนำมาใส่ให้เราแบบนี้อัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับซึ่งของรางวัลก็ตามนี้แหละทุกคนก็จะมีเป็นเงินมีเกียร์มีพืชนะครับผมแล้วก็มีการ์ด shiny นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการทำกิจกรรมรายวันนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูอื่นๆนะครับในส่วนของ Auto Collect นะครับผมจะเป็นการเก็บเงินอัตโนมัตินะครับซึ่งอันนี้มันจะวาร์ปไปเก็บทีละตัวนั่นเองนะครับเราสามารถใส่ delay ในการเก็บได้นะครับสมมติผมใส่ไว้หนึ่งนะครับทุกคนใส่ไว้หนึ่งแบบนี้แล้วก็กดไปที่ Auto Collect Money นะครับเมื่อครบหนึ่งวิมันก็จะวาร์ปไปเก็บทีละตัวให้เราแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนในส่วนของ shop นะตัวนี้ก็จะมีการซื้อเกียร์อัตโนมัติแล้วก็ซื้อ seed อัตโนมัตินั่นเองนะครับหากท่านผู้ชมสนใจอยากจะซื้ออะไรก็สามารถมาซื้อได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้เขาก็ได้เรียงระดับความ rare มาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทุกคนสมมติผมจะซื้อพืชตามนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ Auto Buy Seed ได้เลยนะครับหากมันมีในสต็อกมันก็จะทำการซื้อให้เรานะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเกียร์นะครับเราสามารถซื้อเกียร์ได้นะครับอันนี้ผมจะติ๊กไว้เป็นที่ Buy all gear นั่นเองนะจะคือซื้อเกียร์ทั้งหมดแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่แบบอ่านเมนูภาษาอังกฤษลำบากก็มาที่เมนู setting ยู ไอ นะครับแล้วก็ไปตรง language หรือภาษานั่นเองนะครับสามารถมาปรับเป็นภาษาไทยได้ นะครับผมสำหรับใครที่ไม่สะดวกเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ search ไปที่ไทยแบบนี้แล้วก็กดติ๊กไปได้เลยนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับโดยภาษาไทยเนี่ยนะครับผมมันอาจจะแปลตรงตัวไปนิดหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเขาน่าจะใช้เป็นระบบแปลอัตโนมัตินั่นเองนะครับแต่ถือว่าก็สามารถใช้งานได้แหละนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอาโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปก่อนนะฝากทุกชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับแต่ทีนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ